ทนายคู่ใจมีเรื่องกฎหมายมาบอกนะครับ วันนี้ทุกคนครับเรื่องของการโดนโกงแจ้งความยังไงให้ได้เงินคืนติดตามกันครับ ทุกคนครับเรื่องของการซื้อขายของออนไลน์ หรือเรื่องของการถูกโกง เรื่องของการโอนเงินแล้วถูกโกง จะแจ้งความยังไงให้ได้เงินคืนเนี่ยหลายคนก็อาจจะบอกหุยแจ้งความแล้วมันจะได้เงินคืนจริงๆเหรอนะครับ ทุกคนครับพอรู้ว่าถูกโกงปุ๊บนะครับ โอนเงินไปแล้วถูกบล็อกเงียบหายไปเลยนะครับ หรือว่า ไม่ได้รับของไม่มีการส่งของมา หนึ่งก็คือต้องรีบไปแจ้งความนะครับที่สถานีตำรวจในท้องที่ โดยเตรียมเอกสารหลักฐานต่างๆ ไป หรือว่าจะเอาไปให้ตำรวจเพิ่มเติมในวันหลังก็ได้นะครับ 2แจ้งความดำเนินคดีแล้วตำรวจก็จะสอบปากคำนะครับจะถามว่าเหตุการณ์เนี่ยมันเป็นไปเป็นมายังไง เราก็มีหน้าที่ที่จะเล่ารายละเอียดที่เกิดขึ้นให้ตำรวจฟังนะครับ 3 การแจ้งความเราก็จะแจ้งตามบัญชีที่เราโอนไป เราโอนไปให้ใครก็ต้องแจ้งคนนั้นนะครับตำรวจก็จะทำเรื่องอายัดบัญชีไป เพราะบัญชีปลายทางจะไม่สามารถเบิกถอนเงินได้นะเวลาได้หมายอยากใช้บัญชีต่อก็ต้องมาตามหมายนะครับไอ้คนที่โกงเราเนี่ยนะครับ 4. พอสอบปากคำเรียบร้อยแล้วขั้นตอนต่อไปตำรวจจะออกหมายเรียก ไปถึงบัญชีปลายทางที่เราโอนเงินไป 5 ก็คือนั่งรอนะครับ เดี๋ยวตำรวจเขาก็ออกหมายเรียกไป เราก็มีหน้าที่โทรไปตามกับตำรวจบ่อยๆ แต่ว่าก็อย่ากระชั้นชิดมากนักนะครับ 6. พอตำรวจออกหมายเรียกไปถึงบัญชีปลายทางที่เราโอนเงินแล้ว เขาก็ต้องมารับทราบตามหมาย ของที่ตำรวจที่เราแจ้งความไว้นะครับ ถ้าเกิดว่าไม่มาเนี่ยก็อาจจะเป็นเหตุให้ถูกหมายจับได้นะครับ 7 ครับในกรณีนี้นะครับของแอดมินทนายคู่ใจเนี่ยเคยเกิดแบบนี้เหมือนกัน คู่กรณีได้รับหมายเรียกแล้วก็ติดต่อกับทางตำรวจเพื่อเจรจาของเงินคืนตามจำนวนที่โอนไปเลยนะครับ เพราะว่าไม่อยากมีเรื่องไม่อยากเป็นคดีไม่งั้น คุณอาจจะติดคุกได้นะครับ 8 ครับถ้าเราพอใจจะถอนแจ้งความก็ได้ถ้าเขาคืนเงินแล้วนะครับ เพราะว่าคดีฉ้อโกงที่เป็นฉ้อโกงธรรมดาเนี่ยสามารถที่จะยอมความกันได้นะครับ หรือ เราไม่ยอมความเนี่ยจะรับเงินแล้ว แต่ว่าจะให้ดำเนินคดีอาญาต่อไปก็ได้ ขึ้นอยู่กับการตกลงกันนะครับ อันนี้เป็นเรื่องราวดีๆจากทนายคู่ใจที่นำมาฝากเรื่องของข้อกฎหมายครับ ติดตามเรื่องราวดีๆกันได้ต่อในเพจทนายคู่ใจครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กันด้วยนะครับ